การรับศีลล้างบาป เป็นอะไรที่มีคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคนคนหนึ่งที่จะสามารถประสบได้
เหมือนซึมซับแล้วก็อิ่มเอมไปในตัวแล้วเรากำลังสำนึกอยู่ว่านะวันนี้มันเป็นวันที่เรากำลังจะตายจากชีวิตเก่าแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่อยู่ในพระคริสต์อย่างสมบูรณ์แล้วค่ะ
สำหรับพ่อต้องบอกว่าประสบการณ์ที่พ่อขอให้เขาเขียนสิ่งที่เป็นความประทับใจหรืออะไรต่อมีอะไรก็ตาม พ่อพูดได้เลยว่าหลายสิ่งหลายอย่างทำให้พ่อเองต้องกลับใจ
สวัสดีครับพี่น้องที่รักและเคารพในอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ 3 เทศกาลปัสกาในวันที่พระเยซูเจ้าได้กลับเป็นขึ้นมานั้นก็ได้นำความหวังนำความชื่นชมยินดีมาสู่พวกเราทุกๆคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เป็นศิษย์ติดตามพระองค์ว่าชีวิตหลังความตายนั้นมีอยู่จริงและพระองค์นั้นได้เป็นคนแรกที่ได้เอาชนะผ่านความตายนี้และทำให้เราเห็นว่าชีวิตนิรันดรนั้นมีอยู่จริงและควรที่จะเป็นเป้าหมายปลายทางของพวกเราทุกๆคน ในบทพระวรสารวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะครับที่อยากจะแบ่งปันกับพี่น้องทุกๆท่าน ครั้งนี้นะครับนักบุญยอห์นได้บันทึกเอาไว้ว่าเป็นการแสดงพระองค์เป็นครั้งที่ 3 ให้กับบรรดาศิษย์ของพระองค์ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าการกลับเป็นขึ้นมาของพระองค์นี้มันมีกระบวนการ เพื่อที่จะให้สานุศิษย์ได้เกิดความมั่นใจ ว่าพระองค์นั้นได้กลับเป็นขึ้นมาจริงๆ กลับมามีชีวิต และก็อยู่กับพวกเขาให้กำลังใจ ให้การยืนหยัดยืนยันว่าสิ่งที่เขาเชื่อสิ่งที่เขาศรัทธาในตัวของพระองค์นั้นยังมีอยู่จริงและยังคงอยู่ต่อไป ภาพที่เราเห็นในบทพระวสารวันนี้นะครับก็มีในเรื่องของการที่พระเจ้าได้บอกให้เขาลงอวนเพื่อที่จะได้จับปลาได้ก็เกิดการอัศจรรย์ขึ้นเขาจับปลาได้มากมายมีการใช้นะครับสัญลักษณ์ของการทานอาหารร่วมกัน ขนมปังและปลาก็ทำให้สานุศิษย์เหล่านั้นได้เกิดความเข้าใจอันลึกซึ้งว่านี่คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจริงๆคนที่เคยได้นะครับทานอาหารร่วมกับพวกเขาได้ใช้ขนมปังได้ใช้ปลานะครับในการดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับพวกเขาก็เป็นการยืนยันที่ชัดเจนว่าพระเยซูเจ้านั้นกลับเป็นขึ้นมาจากความตายเป็นการบอกให้เรานะครับได้รับทราบถึงพระสิริรุ่งโรจน์อันยิ่งใหญ่ขององค์พระเจ้าผ่านทางการกลับเป็นขึ้นมาจากความตายของพระบุตรของพระองค์นั่นก็คือองค์พระเยซูเจ้าพระผู้ไถ่ของชาวเรานั่นเองแน่นอนครับพี่น้องในบรรยากาศแบบนี้ในวันที่พระเยซูเจ้านะครับเพิ่งกลับเป็นขึ้นมา สานุศิษย์ก็คงมีความเคลือบแคลงใจมีความสงสัยมีความกังวลไม่มากก็น้อยนะครับว่าเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นจะเป็นไปในทิศทางใดต่อในวันที่พระเยซูเจ้าถูกตรึงกางเขนตายและก็หายไปจากพวกเขา แต่วันนี้บทพระวสารก็ยืนยันอย่างชัดเจนนะครับว่าพวกเขานั้น รับทราบรับรู้สัมผัสได้ได้ประสบกับพระองค์จริงๆว่าพระองค์นั้นได้กลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ไม่มีใครกล้าที่จะถามว่าพระองค์คือใคร ถูกบันทึกไว้นะครับในบทพระสารของท่านบุญยรตอนนี้แต่เขารู้ว่านี่คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจริงๆ เชื่อเหลือเกินนะครับว่าในความกลัวในความเคลือบแคลงสงสัยการแสดงองค์ครั้งที่3ของพระองค์นี้ก็ทำให้ความเชื่อของพวกเขาเหล่านั้นได้เติบโตมากขึ้นได้รับการหล่อเลี้ยงมากยิ่งขึ้นเหมือนกับที่พระองค์ได้มาเติมพลังเติมไฟให้กับพวกเขานั่นเอง คำถามที่พระองค์ถามต่อเปโตรนะครับในช่วงท้ายของบทพระวสารวันนี้ ว่าท่านรักเราไหม นะครับเปโตรก็ยืนหยัดยืนยันว่ารักพระองค์และพระองค์ก็ให้พันธกิจหนึ่ง กับเปโตรนั่นก็คือให้เขานั้นได้เลี้ยงดูเอาใจใส่ลูกแกะของพระองค์ พระองค์ถามเปโตรถึง3ครั้งเพื่อให้เปโตรนั้นยืนยันว่าเปโตรนั้นรักพระองค์จริงๆและพร้อมที่จะทำตามพันธกิจนี้คือการดูแลลูกแกะของพระองค์ดูแลประชากรของพระเจ้านั่นเอง ชีวิตของพวกเราก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องถามตัวเองอยู่บ่อยครั้งว่าเรานั้นรักพระองค์มากเพียงไหนในชีวิตของเราเราจำเป็นที่จะต้องยืนหยัดในความเชื่อนี้ด้วยความกล้าหาญด้วยความมั่นคงในทุกๆวันของชีวิต เราถามตัวเองได้นะครับในทุกๆวันเลยว่าเรานั้นรักพระองค์มากน้อยเพียงไหนเราได้รักพระองค์มากขึ้นอย่างไรในชีวิตจริงของเรา และปิดท้ายในบทพระวจนะนี้พระเยซูเจ้าก็บอกนะครับกับสานุศิษย์ของพระองค์ว่าจงตามเรามาเถิด เพราะพระองค์นั้นเป็นหนทางที่จะนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดรเหมือนกับที่พระองค์นั้นได้กลับเป็นขึ้นมาจากความตายและได้นำข่าวดีนี้ได้นำชีวิตนิรันดรนี้มาสู่พวกเราทุกๆคนขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกๆคนครับ
นี่คือโบสถ์ที่เป็นสักการสถานแห่งพระเมตตาในกรุงโรม ได้มีพิธีบูชาขอบพระคุณณที่นี่ เพื่อฉลองพระเมตตาในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา การฉลองพระเมตตาได้ก่อตั้งโดยสมเด็จพระสันตะปาปายอห์นปอลที่2ในปีคริสต์ศักราช 2000 คุณพ่อโจเซฟบาเจ้าอาวาสสักการสถานแห่งพระเมตตากล่าวว่า สมเด็จพระสันตะปาปายอห์นปอลที่2ทรงมีพระประสงค์ให้มีสักการสถานพระเมตตาอยู่ที่นี่ในกรุงโรมเป็นการเฉพาะ เพราะผู้คนตระหนักดีว่าโลกจะต้องได้รับความช่วยเหลือตลอดกาลด้วยการสวดอ้อนวอนขอพระเมตตาจากพระเจ้า ดังที่พระสันตะปาปายอห์นปอลที่2เคยตรัสว่า ไม่มีสิ่งใดที่มนุษย์ต้องการมากไปกว่าพระเมตตาของพระเจ้า ซึ่งเป็นพระดำรัสที่ได้รับการพิสูจน์ให้เห็นมากกว่าที่เคย การฉลองพระเมตตาถูกจัดขึ้นในทุกวันอาทิตย์ที่2ของเทศกาลปัสกา และมาจากการเผยแพร่ด้วยนักบุญฟอสตินาโควาสกาที่ได้รับในช่วงต้นทศวรรษ 1900 ในปีนี้สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้ประกอบพิธีบูชาขอบพระคุณฉลองพระเมตตาในมหาวิหารนักบุญเปโตร ปีนี้สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงมีแผนการที่จะรวบรวมธรรมทูตแห่งพระเมตตาที่นี่ในกรุงโรม ในช่วงปีศักดิ์สิทธิ์แห่งเมตตาธรรมเมื่อปีคริสต์ศักราช 2017 สมเด็จพระสันตะปาปาทรงแต่งตั้งพระสงฆ์จำนวนมากกว่า 1,000 คนทั่วโลก เพื่อเป็นธรรมทูตแห่งพระเมตตา พระสงฆ์เหล่านี้สามารถโปรดบาปทั้งหมดได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด และไม่ว่าที่ไหนที่พระสังฆราชขอความช่วยเหลือ ดังนั้นหลังจากความทุกข์ยากครั้งใหญ่ของการเกิดโรคระบาด ปีนี้ ในโอกาสฉลองพระเมตตา สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเชิญธรรมทูตแห่งพระเมตตาจากทั่วโลก และบรรดาผู้ศรัทธา เข้าร่วมการฉลองในครั้งนี้ ในปีคริสต์ศักราช 2020 สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงประกอบพิธีบูชาขอบพระคุณที่วิหาร และครั้งนี้นับเป็นครั้งที่2ที่พระองค์ทรงเสด็จออกจากวาติกันในช่วงเกิดการระบาดใหญ่ ในปีนี้สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเชื้อเชิญธรรมทูตแห่งพระเมตตารวมถึงบรรดาผู้ศรัทธาให้ร่วมการฉลองนี้ หลังจากเกิดการระบาดใหญ่ถึง2ปี จะต้องใช้พื้นที่เท่าไหร่ หากจะแปลงพระคัมภีร์เป็นหนังสือเสียง การบันทึกเสียงพระคัมภีร์ของมหาวิทยาลัยนาวาร่ามีขนาดประมาณ 15 กิกะไบต์และกำลังพร้อมลงสตรีม คาเวียบาริเบ ผู้จัดการทั่วไปของอันซ่ากล่าวว่า หนังสือเสียงมีลักษณะพิเศษหลายอย่าง ที่ทำให้มีความพิเศษเป็นอย่างมาก มีเนื้อหา 89 ชั่วโมง ซึ่งหมายความว่าภายในเวลาไม่ถึง 100 ชั่วโมง เราสามารถฟังพระคัมภีร์ทั้งเล่มได้ หนังสือเสียงมีเนื้อหา 89 ชั่วโมง 1,500 หัวข้อแถบเสียง รวมถึงการแนะนำหนังสือต่างๆในพระคัมภีร์ ซึ่งมีให้ใช้งานทั้งบนแพลตฟอร์มดิจิทัลของมหาวิทยาลัย และเร็วๆนี้จะมีการให้บริการบนสตรีมมิ่งอื่นๆอีกด้วย ข้อดีอย่างหนึ่งของหนังสือเสียงคือ คุณสามารถฟังได้ทุกที่ทุกเวลา อีกทั้งยังช่วยให้คุณฟังได้แม้ไม่มีเวลา เพราะต้องพกหนังสือไปทุกที่ ในรูปแบบดิจิทัลนี้ทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงพระคัมภีร์ได้ สิ่งที่คุณต้องมีคือสัญญาณ Wi-Fi เราได้เปิดข้อตกลงกับ Audible ซึ่งเป็นสาขาหนังสือเสียงของ Amazon แล้ว หนังสือเสียงพระคัมภีร์จะเปิดให้บริการในเทศกาลอีสเตอร์ เร็วๆนี้ ซึ่งให้บริการบน iTunes, Spotify, Global Rakuten ในทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง ด้วยหนังสือเสียงที่มีในทุกแพลตฟอร์มของสตรีมมิ่งทำให้ทุกคนสามารถมีโอกาสได้ยินพระวจนะของพระเจ้า
การรับศีลล้างบาป เป็นอะไรที่มีคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคนคนหนึ่งที่จะสามารถประสบได้ การที่มีโอกาสรู้จักพระเป็นเจ้า ได้รับพระองค์ พระเป็นเจ้า องค์ความรักเข้ามาในชีวิตของเรา และเราจะก้าวเดินต่อไปติดตามพระองค์ไปพร้อมกับพี่น้องอีกจำนวนมากที่พยายามจะสร้างอารยธรรมความรักนี้ให้เกิดขึ้นในสังคมใกล้บ้านเราใกล้ตัวเราในที่ทำงานในที่ที่เราอยู่
หลังจากที่ไปเอฟฟาทาแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะกลับเข้ามาที่วัดเซนต์จอห์นของเรานะคะ เพื่อเตรียมตัวที่จะเข้ารับศีลล้างบาปศีลมหาสนิทแล้วก็ศีลกำลังนะคะ ซึ่งตั้งแต่กลับมาเนี่ยแล้วก็ไปนั่งอยู่ข้างล่างพระคูหาเพื่อมองดูพระเยซูที่กำลังนอนนิ่งอยู่นะคะ เพื่อระลึกถึงวันที่พระองค์เสด็จสวรรคตนะคะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกแบบเหมือนซึมซับแล้วก็อิ่มเอมไปในตัวแล้วเรากำลังสำนึกอยู่ว่าณวันนี้มันเป็นวันที่เรากำลังจะตายจากชีวิตเก่าแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่อยู่ในพระคริสต์อย่างสมบูรณ์แล้วค่ะ
สิ่งที่ประทับใจอย่างหนึ่งคือ การก้าวเริ่มต้นใหม่ของการเป็นคริสตชน สิ่งที่ ดีที่สุดคือความอิ่มใจ ความอิ่มใจว่าเรา เริ่มต้นก้าวด้วยความที่เรามีสิ่งที่บรรเทาใจแล้วในชีวิตของเรา ซึ่งทำให้เรามีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปที่จะ เผชิญ แล้วทำให้เรารู้ว่า อนาคต เราไม่ได้เดินอยู่คนเดียวค่ะ เรา เดินไปพร้อมกับพระคริสตเจ้า
จริงๆต้องย้อนไปนิดนึงละกันคือ ช่วงก่อนหน้านี้เราเรียนคำสอนลักษณะที่เป็นออนไลน์มาตลอดนะครับแล้วก็เปิดทางเซนต์จอห์นเนี่ยมีช่วงหนึ่งหลังจากที่เปิดวัดได้ประมาณพฤศจิกาก็เริ่มมาเจอเพื่อนๆบ้างอาจจะไม่ได้เจอเป็นกลุ่ม ใหญ่นะครับคือตอนแรกเราก็กลัวเหมือนกันนะเพราะว่าเรามาคนเดียวเราก็กลัวไม่รู้จักใครแต่ว่า พอมาเจอของจริงปุ๊บภาพสิ่งเหล่านั้นมันเปลี่ยนไปเลยคือทุกคนให้การต้อนรับหมด แล้วยิ่ง มาเติมความเชื่อให้ผมเนี่ยคือเมื่อเช้านี้สำหรับพิธีเอฟฟาทานะครับตื่นเต้นเนาะ ไม่คิดว่าคนที่มีความเชื่อเดียวกันคือมีจำนวนเยอะขนาดนี้นะเพราะแล้วพอรวมกันเป็นเหมือนกับเป็นกลุ่มในพื้นที่ของกรุงเทพเนี่ยรวมไปเนี่ยเกือบร่วม100คนเนี่ยคือรู้สึกว่าแบบเอ้ยเราก็ไม่ได้อยู่แค่คนเดียวเนาะเรามีกลุ่มเรามีสังคมเรามีกลุ่มเพื่อนใหม่รู้สึกดีใจเนาะที่แบบ มีเพื่อนร่วมความเชื่อเดียวกันนะครับ
หนึ่งเลยค่ะคือต้องเป็นคนที่มีแสงสว่างในตัวคำว่าแสงสว่างในความหมายของออยนะคะหมายถึงว่าเราจะต้องไปอยู่ที่ไหนจะทำให้โลกและสังคมตรงนั้นนะคะมีแต่ความสุขมีความสว่างมีความยุติธรรมมีความรักมีความหวังแล้วก็มีความเชื่อที่ดีต่อ องค์พระเจ้านะคะซึ่งทำให้เราเนี่ยอยากจะเป็นคนดีในทุกๆวันอันนี้คือหน้าที่หลักคือทำยังไงได้ที่เราจะต้องพัฒนาตัวเองเป็นคนดีในทุกๆวันนะคะสองนะคะเมื่อเราเป็นแสงสว่างของตัวเองแล้วนั้นเนี่ยเราจะต้องรำลึกถึงเสมอว่าเราเป็นตัวแทนของพระเยซูหรือว่าพระเจ้าของเรานะคะเวลาที่เราจะทำสิ่งใดคิดสิ่งใดเนี่ยเราต้องระลึกถึงข้อนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าเราคือตัวแทนของพระองค์เราต้องทำให้สังคมแล้วก็ สิ่งแวดล้อมโดยรอบตรงนั้นนะคะมีแต่ความสว่างมีแต่ความดีเกิดขึ้นนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะเราจะต้องเป็นชุมนุมที่เป็นตัวอย่างให้กับ ศาสนาอื่นๆหรือว่าคนในสังคมอื่นๆเห็นว่าการที่ปองดองรักใคร่กลมเกลียวกันแล้วก็มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้เนี่ย มีเพียงแค่ศาสนาแล้วก็พระเจ้าเท่านั้นที่จะมอบให้เราเราทำความดีเพื่อพระองค์เราทำความดีเพื่อมนุษย์ทุกคนให้ระลึกถึงไว้นะคะการเป็นชุมนุมคาทอลิกเนี่ยแหละค่ะจะทำให้เราทำให้ศาสนาอื่นหรือว่าชุมชนอื่นๆเห็นตรงนี้ว่ามันเป็นข้อที่ดีได้ของเราค่ะ
สำหรับพ่อและเป็นโอกาสดีเป็นความประทับใจอย่างยิ่ง ที่เราสามารถประกาศพระวาจาของพระเจ้าแบบไร้พรมแดน ไม่ถูกจำกัด และรุ่นนี้เป็นรุ่นที่อันที่จริงเข้ามาเรียนกันเป็นร้อยคน แต่ว่าคนที่มาสม่ำเสมอและพร้อมจะรับศีลล้างบาปเราได้เลือกไว้ประมาณ30กว่าคน มีบางคนไปล้างบาปในต่างจังหวัด และพ่อได้เปิดสอน ยินดีต้อนรับทุกวัด มีหลักสูตรอย่างดีมีเนื้อหาอย่างดีมีผู้สอนที่เตรียมความพร้อมทุกอย่างและทางวัดอภิบาลเขาบางทีอนาคตเราอาจจะมีคนเรียนหลายร้อยคน โดยใช้ซูมเพียงห้องเดียว แต่ไปล้างบาปได้แม้กระทั่งในสังฆมณฑลหรือทั่วประเทศ เพราะเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้กำลังเติบโตและเป็นความประทับใจและผู้ที่เข้ามาเรียนแต่ละคนนั้น ประสบการณ์ของพวกเขายอดเยี่ยม สำหรับพ่อต้องบอกว่าประสบการณ์ที่พ่อขอให้เขาเขียนสิ่งที่เป็นความประทับใจหรืออะไรต่อมีอะไรก็ตามพ่อพูดได้เลยว่าหลายสิ่งหลายอย่างทำให้พ่อเองต้องกลับใจ ต้องเชื่อในพระเจ้ามากขึ้น เพราะความเชื่อของพวกเขา ขอให้ทุกวัดของเราทำในสิ่งที่เราพึงกระทำในการประกาศข่าวดีจากจุดเล็กๆจะกลายเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่ และบางคนต้องบอกว่าความศรัทธาของพวกเขาทำให้พวกเราต้องศรัทธามากขึ้นขอสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าและร่วมยินดีกับผู้ที่จะรับศีลล้างบาปทั่วสังฆมณฑลกรุงเทพและที่วัดเซนต์จอห์นนี้ด้วยเช่นเดียวกัน มาริยา ข้าพเจ้าล้างท่านเดชะพระนามพระบิดา และพระบุตร และพระจิต เฮอร์ไมโอนี ข้าพเจ้าล้างท่านเดชะพระนามพระบิดา และพระบุตร และพระจิต คาเมโล ข้าพเจ้าล้างท่านเดชะพระนามพระบิดา และพระบุตร และพระจิต
ตายก็ไม่รู้ที่จะ บรรยายความรู้สึกยังไงค่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับ สิ่งที่เรารอคอยมาค่ะ ตลอดระยะเวลาที่เรารอคอยสิ่งที่แบบ สิ่งในวันนี้นะคะ มันมีทั้งความอิ่มใจความบรรเทาใจ และทุกสิ่งทุกอย่างรวมในวันนี้วันเดียว ก็ขอขอบพระคุณพระเจ้า ที่ อยู่กับเราประทานพร จนให้เรามาอยู่ในวันนี้ได้
จะรับศีลนะตอนเดินขึ้นไปอ่ะ จริงๆใจเต้นแรงมากเลยนะแบบไอ้กลัวแบบสะดุดจัวจะอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพยายามแบบรวบรวมสมาธิอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอวินาทีที่น้ำผ่านศีรษะเราไปอะไรเงี้ยรู้สึก มันหลายๆอย่างมันรวมกันนะไม่ว่าจะดีใจ อิ่มใจ ปลื้มใจคือมันรวมคือจริงๆไม่รู้ว่าสามคำนี้ดีใจอิ่มใจปลื้มใจมันรวมกันออกมาเป็น ไม่สามารถบอกได้แต่สิ่งแน่ๆคือสิ่งที่รู้สึกได้คือ เราได้รับพระพรแห่งความสุขจากพระแล้วก็ หลังจากนี้ไปคือเราก็ไปดำเนินชีวิตเป็นคริสตชน ต่อไปอะครับ
ก็ตื่นเต้นมากตอนจังหวะที่กำลังจะเข้าไป รับศีลล้างบาปนะคะก็จับมือคุณแม่ทูลหัวแล้วก็บอกว่าหนูตื่นเต้นมากคุณแม่ก็ กอดแล้วก็บอกว่าโอเคใจเย็นๆน้ำตาจะไหลเลยค่ะแล้วพอเดินไปรับศีลล้างบาปแล้วค่ะตอนที่เราหลับตาเราก็รู้สึกไปกับณวินาทีนั้นนะคะว่าเรากำลังจะเกิดใหม่ในชีวิตของพระองค์จริงๆแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกตื้นตันพอเดินถอยออกมาน้ำแบบไหลผ่านหัวเสร็จแล้วค่ะเราก็เลยน้ำตาไหลแม่ทูลหัวก็เลยกอดเราเขาก็เลยแบบปลอบเราบอกว่ายินดีต้อนรับนะคือมันเป็นวินาทีที่เรารู้สึกว่าเหมือนเรารอวันนี้มาตลอดทั้งชีวิตเพื่อมาเกิดใหม่ในพระองค์จริงๆอะค่ะก็เลยรู้สึกตื้นตันแล้วก็เหมือนทุกคนที่อยู่ที่นี่อะค่ะให้การต้อนรับเราอย่างดีมากๆไม่ว่าจะเป็นสัตบุรุษหรือว่าครอบครัวของคนอื่นๆหรือว่าครอบครัวที่มากับเราเนี่ยค่ะรู้สึกว่าเขาพร้อมยินดีที่จะต้อนรับเราเราก็เลยรู้สึกว่าเรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งเราไม่เคยรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งกับชุมชนหรือสังคมอะไรได้มากขนาดนี้เราก็เลยรู้สึกตื้นตันมากๆค่ะเราก็ดีใจมากที่เป็นส่วนหนึ่งในเส้นทางของพระคริสต์ค่ะ